แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรฟุตบอลที่ผมว่านะ แทบไม่มีใครไม่รู้จักชื่อนี้เลย แต่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จชื่อเสียงระดับโลกเนี่ย มันมีเรื่องราวมีแง่มุมที่แบบน่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลย วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูครับ จากข้อมูลที่เรามี
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราหามานี่ก็ค่อนข้างครบนะคะ ตั้งแต่แบบจุดกำเนิดเลย การเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนยุคสมัย มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอย่างโศกนาฏกรรมมิวนิก ยุคทอง แล้วก็มาถึงเรื่องเจ้าของจนถึงโครงสร้างปัจจุบันเลยค่ะ ความท้าทายใหม่ ๆ ด้วย
ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะลองสกัดเอาเกล็ด หรือมุมมองที่อาจจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ เกี่ยวกับปีศาจแดงนี่แหละครับ ที่มันนอกเหนือไปจากแค่ในสนามแข่ง มาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องชื่อเดิมนี่หลายคนอาจจะพอรู้มาบ้าง แต่ว่ามันเชื่อมโยงกับอะไรรู้ไหมครับ คือแมนยูเนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยชื่อ Newton Heath LYRFC Newton Heath LYRFC ปี 1878 นู่นเลย
ใช่ค่ะ แล้ว LYR นี่ก็ย่อมาจาก Lancashire and Yorkshire Railway เพราะว่าคนก่อตั้งเป็นกลุ่มพนักงานการรถไฟจริง ๆ ค่ะ
อ๋อ พนักงานรถไฟเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ สีประจำทีมยุคแรกสุดเลยนะ ไม่ใช่สีแดงที่เราคุ้นกัน แต่เป็นสีเขียวเหลือง
เขียวเหลือง
ค่ะ เป็นสีของบริษัทรถไฟนั่นเอง ส่วนชื่อ Manchester United เนี่ยมาเปลี่ยนตอนปี 1902 แล้วนะคะ ตอนนั้นสโมสรเกือบจะล้มละลายเลย แล้วก็มีคนเข้ามาช่วยเรื่องเงิน
เกือบไปแล้วสินะครับ
ค่ะ ส่วนฉายาปีศาจแดงหรือ Red Devils เนี่ย อันนี้ต้องยกให้เซอร์แมตต์บัสบี้เลยค่ะ ท่านนำมาใช้ช่วงทศวรรษ 1960 โน่น
อ๋อทำไมล่ะครับ
คือท่านเห็นว่าฉายาเดิม The Heathens มันฟังดูไม่ค่อยขลังไม่น่าเกรงขามเท่าไหร่ ก็เลยอยากได้ชื่อที่มันฟังดูดุดันในสนามมากกว่าค่ะ พอพูดถึงเซอร์แมตต์บัสบี้ก็นะคะ อดไม่ได้ที่จะนึกถึงเหตุการณ์ที่เป็นเหมือนแบบว่าหัวใจสำคัญของสโมสรเลย โศกนาฏกรรมเครื่องบินตกที่มิวนิกปี 1958
ครับ เหตุการณ์นั้น
ค่ะ มันไม่ใช่แค่การสูญเสียนักเตะชุด Busby Babes ไป 8 คนนะคะ แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องอีกรวมๆแล้ว 23 ชีวิต แต่มันเกือบทำให้สโมสรต้องยุบเลยนะ ตอนนั้น
โห หนักมากจริง ๆ ครับ แต่ว่าสิ่งที่มันน่าทึ่งมาก ๆอ่ะคือพลังใจที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยแหละ เซอร์แมตต์บัสบี้เองก็เจ็บหนักมากจากเหตุการณ์นั้น แต่ท่านก็ยังกลับมาสร้างทีมใหม่แทบจะจากศูนย์เลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วใช้เวลาแค่ 10 ปีเอง
10 ปี
ค่ะ ก็พาทีมคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้สำเร็จในปี 1968 อันนี้แหละค่ะที่หลายคนมองว่าเป็นจุดกำเนิดของจิตวิญญาณยูไนเต็ดที่แท้จริง คือแบบไม่ยอมแพ้สู้สุดใจ
ครับ ผมว่ามันเป็น DNA ของสโมสรมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะ และไอ้จิตวิญญาณเนี้ยมันก็ส่งต่อมาถึงยุคทองอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงยุค 90 กับกลุ่ม Class of 92 ที่เราคุ้นชื่อกันดี เดวิดเบคแฮมไรอันกิกส์พอลสโคลส์อะไรพวกนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เด็กปั้นของสโมสรเลย
ตอนนั้นจำได้เลยมีคำพูดแบบ คุณไม่มีทางคว้าแชมป์ด้วยเด็กๆพวกนี้ได้หรอก แต่ว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันหรือเฟอร์กี้เนี่ย เขาเชื่อมั่นมาก
ถูกต้องค่ะ เนี่ยมันสะท้อนปรัชญาของเฟอร์กี้เลยคือ กล้าให้โอกาสเด็ก กล้าที่จะเชื่อมั่นในระบบเยาวชนของตัวเอง แล้วเด็กชุดนี้ก็กลายเป็นแกนหลักจริง ๆ พาทีมกวาดแชมป์เป็นว่าเล่นเลย รวมทั้งทริปเปิลแชมป์ประวัติศาสตร์ปี 1999 ด้วย
ๆ สุดยอดแห่งยุคเลยครับ
ค่ะ มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จในสนามนะคะ แต่มันคือการพิสูจน์ว่าการสร้างทีมจากรากฐาน ความผูกพัน วินัย มันสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนได้จริง ๆ แต่ว่าพอหมดยุคเฟอร์กี้ไป หรือก่อนหน้านั้นนิดหน่อย มันก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ตอนที่ตระกูลเกลเซอร์เข้ามาซื้อกิจการสโมสรในปี 2005
อ๋อ ใช่ใช่ประเด็นนี้ใหญ่มาก
ค่ะ แล้ววิธีที่เขาซื้อเนี่ย มันเป็นแบบ leverage buyout หรือ LBO พูดง่ายๆก็คือเขากู้เงินมาซื้อสโมสร แล้วก็เอาหนี้ก้อนนั้นน่ะมาให้สโมสรแบกรับเอง
เอาเหรอครับ คือสโมสรต้องมาใช้หนี้ที่เขากู้มาซื้อตัวเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยยูไนเต็ดแทบจะไม่มีหนี้สินเลยนะคะ
โอ้ยอย่างนี้แฟนบอลก็ไม่พอใจสิครับ มีการประท้วงอะไรไหมครับตอนนั้น
มีค่ะ มีเยอะเลยที่ดังๆก็คือกลุ่ม Green and Gold ที่เขาใส่ผ้าพันคอ สีเขียวเหลือง ซึ่งเป็นสีดั้งเดิมของสโมสรตอนเป็นนิวตันฮีทเพื่อประท้วงนะคะ นอกจากเรื่องหนี้สินแล้ว มันส่งผลต่อการบริหารจัดการหรือการตัดสินใจเรื่องฟุตบอลโดยตรงเลยไหมคะ
นั่นสิครับ มันกระทบยังไงบ้างครับ
แน่นอนค่ะ การที่จู่ๆสโมสรต้องแบกหนี้ก้อนใหญ่ขนาดนั้น มันก็ส่งผลต่อความคล่องตัวทางการเงินอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าสโมสรจะยังหาเงินได้เยอะมากๆก็ตาม แต่รายได้ส่วนหนึ่งมันก็ต้องถูกแบ่งไปจ่ายดอกเบี้ย จ่ายหนี้สิน ซึ่งหลายๆ คนก็มองว่าในระยะยาวเนี่ย มันจำกัดความสามารถในการลงทุน ไม่ว่าจะซื้อนักเตะ หรือพัฒนาสนาม พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เมื่อเทียบกับคู่แข่งที่เขาไม่มีภาระตรงนี้
อืม เข้าใจเลยครับ แล้วสถานการณ์เรื่องนี้ปัจจุบันกรกฎาคม 2025 เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะคะ เรื่องหนี้สิน แล้วก็ยังมีเสียงเรียกร้องจากแฟนบอลบางกลุ่มให้ตระกูลเกลเซอร์ขายสโมสรอยู่เรื่อยๆ ค่ะ
ครับผม แล้วพอมาถึงยุคหลังเซอร์อเล็กวางมือในปี 2013 อันนี้ก็เป็นอีกช่วงที่สโมสรเหมือนต้องหาทางกันใหม่เลยนะ มีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมค่อนข้างบ่อย
ใช่ค่ะ ค่อนข้างเผชิญความท้าทายเยอะเลยในการรักษาความสำเร็จให้ต่อเนื่อง แล้วก็ปัจจุบันณกรกฎาคม 2025 เนี่ย ก็มีความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกครั้ง ก็คือกลุ่ม INEOS ของ Sir Jim Ratcliffe เข้ามาถือหุ้น แล้วก็มีอำนาจในการบริหารจัดการด้านฟุตบอลโดยตรงเลย
อ๋อ INEOS เข้ามาแล้ว
ค่ะ ซึ่งการเข้ามานี้เกิดขึ้นในยุคที่กฎการเงินอย่างเช่น PSR ของ Premier League หรือ FFP ของ UEFA เนี่ยเข้มงวดขึ้นมาก ๆ เลย กฎพวกนี้มันจะจำกัดว่าสโมสรสามารถใช้จ่ายเงินหรือขาดทุนได้เท่าไหร่ในแต่ละช่วงเวลา
ก็คือใช้เงินมือเติบเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
ประมาณนั้นค่ะ ส่งผลให้การบริหารทีม การซื้อขายนักเตะ ทุกอย่างต้องรอบคอบมากขึ้น ต้องอยู่ภายใต้กรอบการเงินที่ชัดเจนกว่าเดิมมากๆค่ะ มันเป็นยุคของการสร้างทีมใหม่ที่ต้องดูเรื่องเงินอย่างละเอียดเลย
โห ฟังดูแล้วเส้นทางของแมนยูนี่มันสุดยอดจริง ๆ นะครับ จากทีมพนักงานรถไฟนิวตันฮีทกลายเป็นปีศาจแดงที่ยิ่งใหญ่ ผ่านโศกนาฏกรรม สร้างตำนานยุคเฟอร์กี้ แล้วก็มาเจอการเปลี่ยนแปลงเรื่องเจ้าของ เจอกฎการเงินยุคใหม่เข้ามาอีก คือมันมีเรื่องราว มีมิติที่ซับซ้อน น่าติดตามตลอดเวลาเลย
ใช่ค่ะ เรื่องราวมันเยอะมากจริง ๆ สิ่งที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้ก็คือ ในยุคที่ INEOS เข้ามาบริหารด้านฟุตบอลแบบเต็มตัวแล้วเนี่ย ท่ามกลางแรงกดดันจากกฎการเงินที่มันก็รัดตัวมากขึ้น สโมสรจะสร้างสมดุลยังไงระหว่างการรักษาอัตลักษณ์ รักษาจิตวิญญาณความเป็นยูไนเต็ดที่สั่งสมมา กับความจำเป็นทางธุรกิจ แล้วก็การปรับตัวเพื่อแข่งขัน ในโลกฟุตบอลสมัยใหม่ ที่แบบว่าทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยเงิน การจัดการที่ซับซ้อนมากๆ
นั่นสินะครับ
ค่ะ จะรักษาสมดุลตรงนี้ได้ยังไง อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าจับตามองมากๆสำหรับอนาคตของสโมสรเลยค่ะ